ความเดิมตอนที่แล้วเมาเทนบอกให้นอยส์และเอ็กโคไปช่วยก็จิตามหาเพื่อนๆ ทั้งหมดได้เข้าไปในป่าและพักค้างคืน
แล้วนี่อะไร
ไปนอนไปพอตื่นมาอีกทีก็จิก็พบว่านอยส์และเอ็กโคหายตัวไปแล้ว รวมถึงอีวอสของตัวเองด้วย
ต้องเป็นสองคนนั้นแน่ๆงั้นรีบตามไปเถอะก็จิ
อืม
ของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกัน เหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไป ขอฉันขอให้เธอช่วยจำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจ เราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องเพื่อในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้ กันตรงนี้ Adventure Adventure Energy Hero.
ตอนอีวอสหายไปไหนเนี่ย
นอยส์เอ็กโคอยู่ที่ไหนกัน
เอ็กโค น้อย
ฮะออกมาเหอะก็จิไม่ชอบเล่นซ่อนหานะ
ได้ยินแล้วตอบด้วย เฮ้ยหายไปไหนกันเนี่ย เป็นยังไงบ้างเจอพวกนั้นไหม
บางทีนายกับเอ็กโคอาจจะเอาอีวอชกลับไปชาร์จแบตให้ก็ได้อะจิ
นี่นายคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ เฮ้ยเรารีบเก็บของแล้วรีบไปตามหาพวกนั้นดีกว่า
แสดงว่านอยส์กับเอ็กโคขโมยอีวอชไปจริงๆใช่ไหม ก็จีขอโทษนะทั้งที่มาวินเตือนแล้วว่าอย่าไว้ใจพวกนั้น
ไม่หรอกไม่ใช่ความผิดของนายหรอกแค่สองคนนั้นนิสัยแย่มากก็แค่นั้นน่ะ
ขอบใจมากนะมาวิน เราไม่มีเวลามาชักช้าแล้วล่ะรีบออกเดินทางกันเลยดีกว่า
เออกอจิแล้วนี่นายจะไปตามหาแพรรี่กับบีอาร์หรือว่าอีวอสก่อนล่ะ
ฮะ
โอ๊ยอะไรของนายเนี่ย
อ๋อนั่นจีก็จีเป็นห่วงบีอาร์กับแพรรี่แต่นอสกับเอ็กโคอาจจะเอาอีวอชไปทำอะไรไม่ดีก็ได้ไปไหนก่อนดีนะโอ๊ยปวดหัวปวดหัวตัดสินใจไม่ได้
ฮะนี่
เอ๊ะ
เงียบก่อน
มีอะไรหรือมาวิน
ฉันว่าฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะ เสือ
อ๋อนั่นไม่น่าจะตามมาทันแล้วนะจี
แน่ใจเหรอ ว่า
โอ้ยมาวิน
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นอะไรไหม โอ้ยน่าจะหนีพ้นแล้วนะ
ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นน่ะ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดี
เดี๋ยวนะ โอ้ย ก็ทีว่าเราควรหาทางกลับเมืองนีออนซิตี้ก่อนดีกว่า เรามาป่าฝั่งเหนือ เมืองก็น่าจะอยู่ทาง มาวิน
อะไรอีกล่ะก็จิ เฮ้ย
ถอย ถอยดีกว่า
พวกเราแย่แน่ๆ
ใจเย็นก่อนมาวิน มาวินเชื่อใจก๊อตจินะยังไงพวกเราก็ต้องไปช่วยบีอาร์และแพรรี่ให้ได้
พูดอะไรของนายเนี่ยก๊อตจิ
เราจะกระโดด
ว่าไงนะ
ว้าว บ๊ายบายเก่งจริงก็ตามมาสิ
การทดสอบเครื่องแปลงพลังงานออสมิกครั้งที่ 23 จะเริ่มต้นภายใน 5 4 3 2 1 ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว ฮะเอ๊ะ การทดสอบเครื่องแปลงพลังงานออสมิกครั้งที่ 23 ล้มเหลว เฮ้ย ต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วสิเนี่ย ฮะ ก็อตจิมาวิน
อ้าวโอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ย โชคดีจังเลยนะมาวิน
ก็โชคดีอยู่หรอกแต่ว่านายควรจะบอกให้ฉันเตรียมตัวก่อนจะโดดหน้าผานะ
<laughs> อย่าคิดมากเลยนะสุดท้ายก็หนีเจ้าออสนั่นมาได้ไม่ใช่เหรอ
มันก็ถูกของนายอะแต่ยังไงคราวหน้านายก็ควรจะบอกฉันก่อนอยู่ดีอะ
รับทราบครับ
เอาละ เราหาทางกลับไปหาเธอได้กันก่อนดีกว่า
ฮะ อย่าบอกนะว่า
ฮะเอล่าดีใจจังที่ได้เจอกันอีก
พวกนายโอเคไหมบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แค่เนี้ยก็จิไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว
ว่าแต่ว่าเอลล่ามาแถวนี้ได้ยังไงอ่ะมันอันตรายนะในป่าเนี่ยเมื่อกี้หนีเสือแทบตายเนี่ย
ฉันแค่มาดูว่าพวกนายยังปลอดภัยดีไหม ถ้าพวกนายไม่เป็นอะไรฉันขอตัวก่อนก็แล้วกันนะ
ฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรสักอย่างสิก็จิ
ให้ทำอะไรเหรอมาวิน
เฮ้ย ก็เอลล่ากำลังจะเดินไปแล้วนะฉันจะทำยังไงดีอ่ะอ๋อ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บแขนจังเลย
เฮ้ยอ้าว
ฮะเจ็บแขนเหรอขอฉันดูหน่อยสิ
มาวินเจ็บแขนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
นี่ ก็เพราะนายนั่นแหละดึงฉันให้ตกลงมาจากหน้าผา
อ้าว
ไม่ต้องทะเลาะกันหรอกเดี๋ยวฉันพานายไปรักษาแขนที่เมืองใกล้ๆนี้ดีกว่า
ดีดีรีบไปกันเลย
หืม
โอ
อุ้ย้
ยเจ็บแขนเจ็บแขน
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันใช่ทางนี้แน่เหรอ
นั่นนะสิฉันหายเจ็บแขนแล้วด้วยเรากลับกันดีกว่าไหมเอลล่า
เฮ้ย น่ากลัว
อยู่ข้างหน้านี่แล้วตามมาเถอะ
ครับ
วังเวง
ที่นี่เงียบสงบดีจังนะ
ใครว่าล่ะแถวบ้านฉันเรียกว่าเงียบเป็นป่าช้ามากกว่าน่ากลัวชะมัด
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยน่ากลัว
จะเรียกว่าป่าช้ามันก็ไม่ผิดหรอก
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ฉันหมายถึงคนและสัตว์ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้วทิ้งเมืองให้รกร้างจนเหมือนป่าช้าต่างหากเล่า
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย
ค่อยยังชั่ว
เอา ว่าแต่มาวินลงจากก๊อตจิก่อนจีก๊อตจิเดินไม่ไหวอ่ะ
เอาละเราเข้าไปพักข้างในนั้นกันก่อนดีกว่านะ
เอ๊ะโอ้โห นี่ด้วยเอ๊ะทำไมชาวบ้านถึงย้ายออกจากที่นี่อ่ะ
แต่ก่อนที่นี่เนี่ยเคยเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ทำการเกษตรใช้ชีวิตเรียบง่ายทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข จนกระทั่งมีการค้นพบว่าบริเวณนี้มีออสมิกอยู่เป็นจำนวนมากหมู่บ้านนี้จึงเปลี่ยนไป
ไปทำบ้างดีกว่า
ใช่
ใช่น่าสน
พวกเรา
ในตอนแรกชาวบ้านทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพลังงานชนิดใหม่ให้กับเกาะโอเลยมีการขุดออสมิกกันทั้งวันทั้งคืนไม่นานออสมิกก็ถูกขุดจนแทบไม่เหลือ ธรรมชาติก็เริ่มเปลี่ยนแปลง หมอกควันก็เข้ามาปกคลุม ผู้คนก็ใช้ชีวิตกันยากขึ้นจึงเริ่มมีการอพยพไปอยู่ที่อื่น แล้วก็ปล่อยให้ที่เนี่ยกลายเป็นอย่างที่พวกนายเห็นนี่แหละ
อ๋อ เป็นเพราะเราดึงเอาพลังงานจากธรรมชาติมามากและเร็วเกินไปนะสมดุลก็เลย
เสียใจด้วยนะ
ว่าแต่ว่าพวกเธอเนี่ยกำลังตามหาเพื่อนอยู่ใช่หรือเปล่า
เอ๊ะแต่เอลล่ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง
เรื่องนั้นน่ะมันไม่สำคัญหรอกสำคัญแค่ว่าพวกนายอยากให้ฉันช่วยหรือเปล่า
เราว่าจะกลับไปตั้งหลักที่นีออนซิตี้ก่อนน่ะ
ก็ถ้าพวกนายไม่ไว้ใจฉันก็ไม่เป็นไร ฉันก็แค่อยากช่วยเท่านั้นเอง
คือ กอจิ
มาวินบอกเองว่าให้ก๊อตจิมองโลกในแง่ดีไม่ใช่เหรอ
เอาละเราออกไปตามหาบีอาร์กับแพรรี่กันเถอะ ไปกันเลย
ไปกันเลยเย้เย้ GODJI Secret ปริศนาพลังงาน
รู้หรือไม่ว่าประเทศใดที่สามารถนำพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง A ประเทศญี่ปุ่น B ประเทศสหรัฐอเมริกา C ประเทศเดนมาร์ก หมดเวลาคำตอบคือประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ที่โรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้ มีหอคอยสูงถึง 640 ฟุต ตั้งอยู่ท่ามกลางกระจกสะท้อนแสงมากกว่า 10,000 ชิ้น กระจกจะรวมแสงไปบนหอคอย ภายในบรรจุเกลือหลอมละลาย เป็นตัวกลางที่เก็บความร้อนได้นานนับเดือน ก่อนนำพาความร้อนไปต้มน้ำ และนำไอน้ำไปหมุนกังหันเครื่องกำเนิดไฟฟ้า คิดเป็นกำลังการผลิตรวม 110 เมกะวัตต์
การผจญภัยครั้งหน้าจะเป็นอะไร เพื่อนๆต้องติดตามให้ได้นะครับ ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรม GODJI The Adventure กันแล้ว แค่ไปที่หน้า Facebook ของ GODJI The Adventure แล้วกดไลค์ จากนั้นก็ตอบคำถามเข้ามา และคำถามวันนี้ก็คือ ตัวกลางที่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ The Crescent Dunes ใช้เก็บความร้อนจากแสงอาทิตย์คืออะไร 1. เกลือหลอมละลาย 2. ทราย 3. น้ำตาล รีบตอบเข้ามานะครับ มี gift set จากก๊อจิรอมอบให้ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ